ผู้ใช้โปรแกรม SuperSuite แต่ละคนสามารถที่จะทำการรีเซ็ตสถิติให้กลับมาอยู่ในรูปแบบที่โปรแกรมกำหนดได้นะครับ วิธีการก็คือเลือกประเภททำนายไป ที่ประเภทที่ต้องการอย่างตรงนี้ผมเลือกมาเป็นดาวโจนส์นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มเปิดสถิติครับ แล้วก็ดูว่าไฟล์ที่เก็บสถิติเนี่ยมันชื่อว่าอะไรอย่างเช่น ตรงนี้ก็คือดาวโจนส์ 20p sts.txt นะครับ หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม clear กด yes แล้วก็คลิกที่ปุ่มเปิดสถิติ อันนี้ผมให้สังเกตนะครับ ถ้าเราจำชื่อไฟล์ที่เก็บสถิติไม่ได้ ให้เราเอาเมาส์มาคลิก บนแถบนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึง มันจะไม่บังชื่อไฟล์ที่เก็บข้อมูลสถิตินะครับ เราก็ดูใหม่ว่ามันชื่ออะไร แล้วเราก็ พิมพ์ตัวอักษรนำ ตัวอักษรที่ขึ้นต้นของชื่อไฟล์นั้นๆนะครับ สักตัวหนึ่งอย่างเช่น มันชื่อดาวโจนส์ 20p sts.txt ผมก็พิมพ์ตัว D เข้าไป แล้วมันก็จะปรากฏชื่อขึ้นมาให้เราเลือก เราก็เลือกไปครับ คลิกไป แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Open โปรแกรมจะเปิดสถิติอ่านข้อมูลมาไว้ในช่องสีเทาตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะรีเซ็ต สถิติ มันจะมีตัวเลือกให้เราอยู่ 2 ตัวหลักๆเลยก็คือ ถ้าติ๊กถูกไว้ก็จะเป็นการสร้าง เลขประกอบเวอร์ชันเก่า ถ้าไม่มีเครื่องหมายถูกก็จะเป็นการสร้างเลขประกอบเวอร์ชันใหม่ ก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของเรา เพราะว่าเราทำเองใช้เอง เราไม่ต้องเอาไปเทียบกับคนอื่นนะครับ ไม่ต้องเอาไปเทียบกับเว็บ ภูทน2.com ด้วย อันนี้ผมเลือกมาเป็นสร้างเลขประกอบเวอร์ชันเก่า แล้วก็คลิกที่ปุ่ม generate ครับ ก็จะได้สถิติ ในรูปแบบที่โปรแกรมกำหนด แล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกได้เลย กด yes ครับ ครั้งต่อไปก็คือ ถ้าเรา ต้องการป้อนผลรางวัลเข้าไปใหม่ เราก็คลิกที่ปุ่มเปิดสถิติครับ แล้วก็ไม่ต้องไปคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดสถิตินะครับ เพราะว่ารูปแบบที่อยู่ในเว็บภูทน2.com กับที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันจะแตกต่างกัน เราก็ใช้วิธีการป้อนเลขเอาเองว่า 3 ตัวตรงกับ 2 ตัวตรงเนี่ยมันออกเลขอะไร แล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม Gen แต่เราก็อย่าลืมว่าที่เรา รีเซ็ตสถิติมาเนี่ยมันเป็นแบบเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าก็ต้องติ๊กเครื่องหมายถูกไว้ด้วย แล้วก็ป้อนตัวเลขเข้าไปครับ อย่างเช่นป้อน 1 2 3 4 5 แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Gen ก็ได้ ออกมาลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็คลิกบันทึกได้เลย